สวัสดีครับ ผมเชฟอิ๊กครับ วันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชในแบบฉบับเด็กๆ สนุกๆ กันดีกว่าครับ เราจะมาทำบราวนี่วานิลาไอศครีมแซนด์วิชกันครับ บราวนี่สูตรนี้ง่ายๆครับ ไม่ต้องละลายช็อกโกแลต เพราะใช้ผงโกโก้ และไม่ต้องละลายเนย แค่วางเนยไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนเริ่มทำครับ ผสมเสร็จก็เทใส่พิมพ์ และอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ยี่สิบหก นาทีครับ แต่วันนี้เราจะมาอบในเครื่อง Samsung Microwave Oven รุ่น Convection แทนครับ เลือกที่โหมด Hot Blast อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ยี่สิบ นาทีครับ เคล็ดลับในการเกลี่ยไอศครีมให้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะนำไอศครีมมาตั้งไว้อุณหภูมิปกติประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อไม่ให้แข็งมากนัก บราวนี่สูตรง่ายๆ แต่เข้มข้นด้วยรสช็อกโกแลต หวานมันจากไอศครีมและเนยถั่ว ตัดกับรสเปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่ เมนูไหนก็ทำง่ายอร่อยได้อย่างเชฟมืออาชีพกับ Samsung Microwave Oven รุ่น Convection เครื่องนี้ครับ